โอเคผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PGjaming ครับผมกับผมบังเจมส์สายปั่นนะฮะ ไปครับผม วัวทองนะฮะ Fortune Ox เหมือนเดิมครับผมบังเจมส์วัวทองเท่านั้นนะฮะ ไปครับผมไปชมในเกมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับผม แล้วก็ยังคงทำสูตรกันเช่นเดิมนะผม ทุนเลขสวยฮะ 1499ครับผม ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้บังกันด้วยนะผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะไป ล้างกระดานเป็น1 บาทกันนิดนึงนะผมดูเชิงพี่วัวทองกันหน่อยนะฮะ แล้วก็แนะนำสำหรับน้องๆหนูๆนะผมที่หลงเข้ามาดูคลิปบังนะฮะ แนะนำมาดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะผมโอ้โหโดดไปแล้วผม bet 1 บาทนะฮะ เล่นให้น้องๆมันดูนะผม bet 1 บาทก็แตกได้นะฮะ ใครทุนหนักทุนน้อยทุนมาก ย่อส่วนย่อขนาดกันดูครับผมลองไปปรับใช้กันดูฮะสูตรบังใช้ได้เสมอครับผม จังหวะนี้จะเป็นตัวอะไรมาผมเอาหมดนะฮะ เป็นถุงเงินหรือเปล่าครับผมเรียบร้อยโอ้โหแดบไปแล้วนะผมเต็มกระดานนะโอ้โห มาตอน bet 1 บาทเฉยแล้วผม เท่าไหร่ครับผม200ฮะไป เพิ่ม bet กันต่อเนื่องแล้วกันเลยดีกว่าครับผม ขอกดโทโบกันด้วยเลยแล้วกันนะฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับผมพี่วัวทอง10 นาทีเท่านั้นนะผมไป ทุน1,500ก็ bet 30เหมือนเดิมครับผม ยังไงขออนุญาตเปลี่ยนมากด spacebar แล้วกันนะฮะดูเหมือนจะไม่มันนะผมไป ยังไง ลั่นๆไปทีโอ้โหเรียบร้อยครับผม bet 30แดบมา1ทีนะฮะเต็มกระดานอังเปาครับผม รู้เรื่องครับผม 3,000นะฮะได้ทุนไปกันต่อเลยนะครับผม มาไวไปไวครับผมพี่วัวทองนะฮะรีบกอบโกยครับผมจังหวะกอบโกยแบบนี้ใครอยากรู้เวลาก็กดเข้ามาที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมไป bet 50กันต่อนะครับผม มาอีกแล้วโอ้โหดูดิ มารัวๆผม จะไปกันได้ถึงเท่าไหร่นะผมไม่เกิน10 นาทีเท่านั้นนะผมงัวทองนะฮะ ทุน 1,500 วันนี้ 1,499 วันนี้จะไปถึงเท่าไหร่ครับผมไปสุดที่เท่าไหร่ครับผมไป 5,000 หนอๆครับผมดอกนี้ เป็ดไปหนึ่งทีโอ้โหไม่มานะผมคิดว่าจะลั่นมาอีกนะฮะ ขอไปที่ bet 100แล้วกันนะผม ไต่ bet กันรัวๆครับผมจังหวะแบบนี้ โดดกันไปอีกดอกนะผม bet 100โอ้โหจะจ่ายหรือเปล่าไม่รู้นะผม แต่โดดมาแล้วผมของฟรีเอาหมดฮะ ยังไงเอ้ย ทองสองแถวครับผมแต่ก็แดบอยู่นะฮะ เท่าไหร่ 5,000 นะผมไป เอาเรื่องเว้ยเอาเรื่องเว้ยมารัวๆเลยเว้ย ตอนนี้ก็อยู่ในทีม อยู่ในเกม3 นาทีครึ่งไปแล้วนะผม อยู่ในทีมเฮียอะไรแหละโอ้โหพูดผิดขออภัยนะผมลิ้นพันเลยฮะ ไปครับผม bet 400กันต่อนะฮะ เอาทำท่าทำทางเยอะเหลือเกินนะผมพี่วัวทองนะฮะ ยังไงยังไง ยังไม่มาครับผม ขอกด spacebar แน่นๆแต่ขอ bet ไปเรื่อยๆนะผม เอ้ยเก็บไว้ไปฮะ โอ้โหเข้าคำ4,000เท่ากับหมุนฟรี10 ครั้งครับผมไป ยังไงโดดอีกแล้วโอ้โห bet 400ครับผม ไม่นานเกินรอจริงๆนะผมวัวทองนะฮะ แล้วจะเป็นอังเปาอีกหรือเปล่ายังไม่ใช่นะครับผม โอ้โห สุดๆจริงๆครับผม พี่วัวทองนะฮะ ใครยังไม่เคยเล่นก็ไปหาลองปั่นกันได้ผมที่ลิงก์ใต้คลิปโอ้โหเต็มกระดานกันไปอีกแล้วนะผม ของฟรีเต็มกระดานนี่คือสุดๆจริงๆฮะ วู้ฮู้เท่าไหร่ดอกนี้ปางเข้าไป 40,000 ตอนนี้ก็เพิ่งจะ5 นาทีเองนะครับผมยังเหลือเวลาอีก5 นาทีนะฮะโอ้โหวัวทองครับผมกอบโกยกันต่อเนื่องครับผมไป bet 400ยังไงมาอีกไหมมาอีกไหมเรียบร้อยโอ้โหดูดิ โดดไปอีกแล้วนะผม โดดรัวๆฮะ แต่จะจ่ายหรือเปล่าไม่รู้นะผม วัดกันดูอีกรอบนะฮะ bet 400ครับผมไป เอ้ย สองแถวเท่านั้นนะผม 4,000 เฉยฮะ อ้าวยังไงยังไง ทำท่าทำทางทองมาเฉยครับผม เท่าไหร่ทองดอกนี้เอากดไม่ไปด้วย12,000ครับผมไป กันต่อเนี่ยนะฮะ ตอนนี้กำไรก็ 70,000นะผมตีเป็นเลขกลมๆเท่านั้นนะผมเศษไม่นับฮะเศษแจกหมดนะผม <laughs> ไปครับผม bet 1,000กันต่อนะเอา โอ้โห คิดว่าเต็มกระดานนะผมนิดเดียวนะฮะสองแถวเฉยครับผม เท่าไหร่50,000รู้เรื่องแน่นอนครับผมวันนี้ ฟังเข้าไปอีกที เอาโดดไหมโดดไหมโดดครับ โอ้โห อะไรครับเนี่ย เฮ้ยโดดไม่พักเลยนะครับผมพี่วัวทองเนี่ยฮะ โอ้โหสุดๆจริงๆครับผมเอาโดดมาแถวเดียวด้วย ไอ้สัส โอ้โหเล่นซะกูเสียวเลยโดดรัวๆ เอายังไงยังไง มีลูกเล่นเยอะเหลือเกินนะผมวันนี้นะฮะเอาเบ็ด 1,000 มาอีกแล้วผม ทำท่าทำทางเยอะนะผม เอา ก็แล้วทำไมมันทำอย่างนั้นโอ้โห เด็บไปอีกดอกครับผมดอกนี้100,000 บันเทิงเลยครับผม ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บังกันด้วยนะผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ เอายังไงดีครับผมท่านโอ้โหท่านเนี่ย ต้องไต่เบ็ดกันต่อเลยครับผมเวลายังเหลืออีกเยอะฮะตอนนี้ก็7 นาทีกว่าครับผม ใกล้จะ7 นาทีครึ่งแล้วฮะไปเบ็ด 2,000 กันต่อครับผม เอ้ย ยังมาอีกโอ้โห ตายครับผม ไม่ให้เวลาพักเลยฮะ bonus time นี่มันสุดยอดจริงๆครับผม ใครอยากได้แนวทางการปั่นอยากรู้เวลาแบบนี้ก็กดเข้ามาที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะผมเดี๋ยวบางจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ตอนนี้มีปรมาจารย์อยู่100 กว่าคนนะผม ปรมาจารย์สอนปั่นสล็อตนะฮะ ตอนนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะผม ทุน 1,499 ฮะเข้ามา 400,000 นะผมเลขกลมๆเลยฮะ ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปถอนกันก่อนนะผมจังหวะนี้สวัสดีครับผม